นี่ค่ะบรรยากาศ การทำงาน สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะ Apple Bar ค่ะ เป็นไงคะนี่ตอบเองยิงแอดเอง
หลังจากที่รู้จักครูเฟิร์นก็ใช้คอมพิวเตอร์เป็นแล้วค่ะ
สุดยอด ทำเองทุกอย่างครับผมนี่ค่ะตอบลูกค้าค่ะออเดอร์
เจ้าของบริการลูกค้าเอง
สต็อกสินค้าค่ะทุกคนอุ้ย ส่วนอันนี้อะไรคะ ด้วยเหรอคะ
ของอันนี้เจ้าของร้าน
อ๋อเจ้าของเหรอคะไปแล้วค่ะสต็อกแน่นค่ะ ใครต้องการจะขายแบบไม่สต็อก ติดต่อได้เลยนะคะบราบายแอปเปิลสต็อกแน่นจริงอะไรจริงไม่ต้องมานำเข้าสินค้าจากจีนเองค่ะ พี่เปิ้ลเรานำ นี่ค่ะห้องไลฟ์สด สต็อกแน่นเลยค่ะทุกคนใครอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ใส่ดีด้วยบอกเลยว่าลูกไม้ของที่นี่ใส่แล้วนิ่มบอกเลยว่าใส่แล้วนิ่มนะคะอันนี้ เป็นผู้บริโภคเป็นผู้ลูกค้าค่ะนี่ค่ะแต่ละลายคือสวยนะคะบอกเลยสวยฟาดแล้วก็ลายสวยลูกไม้นิ่มใส่แล้วไม่คัน มีหลายโมเดลมากๆเลยทุกคน